แต่ตอนนี้น้องเจอยู่ไหนน่ะ เจ งอนเหรอ
งอนแล้วอ่ะ
เจ เฮ้ยเจผมพูดเล่นเองนะ
ฮัลโหลพี่
เจงอนแล้วอ่ะ
พี่
ครับผม
ไอ้เหี้ยช่องยูทูบผมบินว่ะ
เอ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไม
80,000 กว่า sub ไอ้สัตว์
ไม่ใช่บอกทำไม อยากได้ความช่วยเหลือหรือเปล่าเจเข้าใจไหมไอ้บอกทำไมคือเจอยากได้ความช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็ติ่งมันมา report เนี่ยพี่
เฮ้ยทำไมต้อง
เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย เออ
เพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วเพลงหายทั้ง channel เลยสัตว์
จริงเหรอ
เป็นควายเขาสนตะพายจริงเหรอเนี่ย
โอ้โห นั่นถามว่าไป report เจ report เจ report เจเรื่องอะไรช่องเจโอติมก็ไม่คนฟังอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยหายทั้งช่องเลย
ไม่เป็นไรเจสร้างใหม่ได้เชื่อดิวัดกันที่ผลงานอัลบั้มใหม่สุดท้ายยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปอยู่ในคุกอยู่แล้วใช่ปะล่ะไม่ต้องใช้อยู่แล้วช่องยูทูบในคุกไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ
อ๋อ
เจทำใหม่ได้อะอย่างน้อย
เดี๋ยว
แป๊บนึงครับจักรยาน
แม่มอยยาก
ตอนนี้ช่องพี่บินยังอ่ะพี่
บินละ
เจไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปโปรเฮ้ยไอจักรยาน
เฮ้ยไปแซกโดไป
เดี๋ยวถือว่าแทนคำขอบคุณที่เจมาร่วมรายการเดี๋ยวเอาไปโปรโมทให้ในดิสโอเคไหมเจแต่คนกด sub ไม่ sub ไม่รู้นะคนกด sub ไม่ sub ไม่รู้นะครับ แค่บอกเฉยๆว่าเจมีช่องใหม่นะ
โอเค
โอเคปะ
ได้
โดยมีค่าดำเนินการ 5,000 บาท
แล้วมีค่าดำเนินการด้วย
ยังกระจอกเจพูดร้อยจริงกี่เรื่องหาเรื่องกุหลอกสาวเด็กไปทั่วตังเด็กข้าวแต่ละวันยังไม่มีโอกรวยเรปเปอร์ขอทานสมน้ำหน้ามึงบินซะช่องโง่โง่ของมึงเสียงมาลี
อ๋ออันนี้ขอให้ไม่ได้ไปขอพูดเป็นเสียงมาลีใช่ไหมคำพูดทั้งหมดนี้เลยเหรอเดี๋ยวแป๊บ
โคอโรออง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 คอโรอองโคอโรอองคอโรอองขอไม้โทไม้ไต่คูอรอไม้โทไม้ไต่คูองอขอไม้โทไม้ไต่คูอรอไม้โทไม้ไต่คูองอไม้ยมก
คืออะไรวะ
ขอไม้โทไม้ไต่คูอรอไม้โทไม้ไต่คูองอไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมกขอไม้โทไม้ไต่คูอรอไม้โทไม้ไต่คูองอไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมก
ยาวเลย
มันอ่านว่า
ทำไมมันอ่านไม่ออกวะนี่นะครับเดี๋ยวได้มาดูกันนะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดบนเวทีคืออะไรนะครับพี่เนยขอครับวันนี้ชุดข้อความเขาขอเป็นเสียงมาลีครับ
เฮ้ย อันนี้เหรอ
ขอเป็นเสียงมาลีด้วย
โอ้แม่ง
แม่ยัดมึง
เหี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยชาติมา
ติ่งแต่ประกาศชัยชนะด้วยการ report แต่เสือกออกหน้ามาตอบแทนพ่อมึงไม่ได้ ไม่เป็นไรเจน้องรักได้ทำเพลงเว็บพนันจริงปะวะละเรื่องรุ่นใหญ่ที่พัทยาตามตบว่าไง
ไม่ได้โดนไม่ได้เฮียอะไรทั้งนั้นนะครับ
เดี๋ยวฟัง
มาลีเอาเงินไปดมเค200,000จริงไหมครับ
เดี๋ยวฟัง
พูดมากจัดกล้าเปิดหน้าไหม พวกมึงอาจทำเป็นเก่ง
แค่นี้นะผม
แม่ยัดมึงเป็นใครไอ้เหี้ยชาติมา
สัตว์อสุรร่างดอนโสพล ชื่นชม Young J
เดี๋ยวรอนะครับรอนะครับแป๊บนึงนะเอาพี่มารีก่อนนะเนี่ยครับพี่นำเคาะชุดข้อความอยู่นี้นะ
โอ้โหเชี่ยแม่งยังกระจอกอ่ะ เออ พูดร้อยจริงกี่เรื่องแม่งหาเรื่องกูไอ้เหี้ยแม่งหลอกสาวแดกไปทั่วนี่ถ้าเขารู้แม่งมีอายอ่ะเออแม่งมีอายอ่ะ ไอ้เหี้ยมีอายอ่ะแม่งมีอายจริงเนี่ยถ้าจะทำ
ฟัง
แบงค์บาทมันลง story แล้วนะ ที่มึงไปด่าพ่อมันพรุ่งนี้ มันเอาเซตอุ้มไปลงอุดรนะกูเตือน
คุยมากเลยไอ้เฮีย
บอกแบงค์บาทด้วยนะเขาปลด
ใครไอ้เหี้ยชาติมา
เปิดไมค์พี่นักวิเคราะห์บวก ให้พี่นักวิเคราะห์ แสดงความคิดเห็น กี่บาทครับ
คือปกติพี่นักวิเคราะห์จะไม่ชอบแสดงความคิดเห็นนะครับ เพราะว่า
ไอเฮียเจมึงร้องผู้พันให้ฟังหน่อย ถ้าร้องกูจะไปกดซับ
เพราะว่าที่พี่นักวิเคราะห์จะไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าซันนี่มันดูทีวีเสียงดังครับ โทษนะพี่นักวิเคราะห์ขอโทษขอโทษขอโทษแต่มันเข้าตับเข้าตับพี่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
เจจะร้องเหรอเจ
เดี๋ยวฟัง
ไอเจมึงรู้ปากที่มึงดูดกับเมียเก่าไอโอม ไอโอม เคยเอาควยยัดเข้าไปให้เธอออกแบบเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เธอก็กินน้ำควยไอโอมแบบเต็มใจด้วยเหตุถือว่ามึงอมควยไอโอมไหม
ยิ้มแหมได้องควยพี่โอมยิ้ม
เดี๋ยว
เจจะร้องเหรอ
ฟัง
แบงค์มึงเอามือลงเหอะ เขาไม่อยากมาฟังมึงตอนนี้ ถ้าจะพูดมึงเชิญไอวานมาด้วย
เดี๋ยวแบงค์ vs วานนะครับ again again and again นะ
ฟัง
ไอเจลงมา มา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 ล่อเมียกุทำขวยไร49แถมหามสาธารณะ
เฮ้ยเจเชื่อดิสุดท้ายแฟนคลับเจเขาก็ยังตามเจมันไม่เกี่ยวหรอกว่าช่องบินไม่บินอ่ะ
ไม่ เป็นไรนะ เจลูกถ้าเครียด
ไอ้เหี้ยเสียดายยอดวิวเลยพี่
ลูกตอนนี้พ่อโดนต้องอยู่
พี่ปลดเขาก็เพิ่งเสียเพจ100,000กว่าไลค์ไปเองเจ
ใช่ไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้
ผมแม่งเสีย2ช่องแล้วเนี่ย YouTube ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอก ความสามารถมันอยู่กับเราอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยแค่ช่อง
ใช่
ใช่ชีวิตจริงไม่มีเวลาให้เสียใจเราเจต้องเดินหน้าไปต่อ
จริง
ลุยพี่
มาเสียใจอยู่เจได้อะไรอ่ะเสียเวลาไปเปล่าๆใช่ปะล่ะลุกขึ้นมาเลยเอาเพลงเก่าๆมารีรันก็ได้คนรอฟังอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวอ่ะฟัง
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครฟอลลอฟ
ใครฟลอปคืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรเจแค่ช่องบินเอง
เฮ้ยเจ
น้ำตาจัดเจว่ะเว้ยร้องไห้จนได้สินะ
อ่ะฟัง
ซันนี่บอลด่ามึงไม่ไว้หน้าเลยมึงไปด่ามันแก่ทำไมวะพี่เขาก็อยู่เฉยๆ
ไอ้เหี้ยก็มันแก่
เด็กนรก
เว้ยเอ้ยแล้วเจน้ำตาไหลแล้ว
อ่ะฟัง
โอ้
ได้เงินชิวส่วนเจมาเป็นหุ่นเชิดให้คนตลกมึงรู้ยังใครได้ผลประโยชน์
เฮ้ยผมว่าคนฟังก็ได้ประโยชน์นะวันนี้ครับเจก็ได้ประโยชน์
ใช่คนฟังก็ได้ประโยชน์
ลูกอีแมมเปิดเพลงคนอื่น
ไอ้เหี้ยแม่งลุม report บินเลยเว้ย
ถามผมได้ไง Young J ไม่มียอดวิวเว้ยช่องเป็นศูนย์เว้ยยอดวิวเป็นศูนย์เว้ย
ช่องใหม่
อุทธรณ์ดิเจ
ถูกสนะโดนตัวลุง
กดแล้วพี่มันบอกว่าเกิดความผิดพลาด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้คืนถ้าเราไม่ได้ละเมิดอ่ะมันได้คืนอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อ่ะฟัง
โง่โง่จริงๆดีละบิน
เดี๋ยวผมไปคุยกับพี่เปาก่อนนะพี่ผมไปเอาช่องคืนก่อนวันนึงไม่ไหวอ่ะ
เว้ยน้องสั่นร้องไห้เลย
ไอวานมิงอยู่ไหนวะขึ้นเวทีมาดิ